English for ประถมศึกษา one Unit one Things for School Part one by Miss มณีวรรณสอนนาม Hello everyone, welcome to the class. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ I am your English teacher for this class. My name is มณีวรรณสอนนาม ครูชื่อมณีวรรณสอนนาม เป็นครูสอนวิชาภาษาอังกฤษในวันนี้ค่ะ What's your name? นักเรียนชื่ออะไรกันบ้างคะ Before we learn how to answer the question, What's your name? I would like to present you this very easy song. ก่อนที่เราจะเรียนการตอบคำถามที่ครูได้ถามค้างเอาไว้ว่า What's your name? ซึ่งครูถามว่าคุณชื่ออะไรนั้น วันนี้ครูมีเพลงสั้นๆ ง่ายๆ มาฝากนักเรียนหนึ่งเพลงค่ะ The name of the song is What's Your Name? เพลงนี้มีชื่อว่า What's Your Name? นั่นเองค่ะ Are you ready to sing this song? นักเรียนพร้อมที่จะร้องหรือยังคะ But first, I'd like you to listen to me, and then we will sing together for two times. แต่ก่อนอื่น ครูอยากให้นักเรียนฟังครูร้องเป็นตัวอย่างในรอบแรก และเราจะร้องพร้อมกันอีกสองรอบนะคะ Which you have to put your name into the last note of the song. โดยที่นักเรียนจะต้องตอบชื่อตัวเองลงไปในเนื้อเพลงท่อนสุดท้ายด้วยนะคะ Are you ready? Yes. Okay, let's go. What's your name? Please tell me what's your name. What's your name? Please tell me what's your name. My name is Maniwan Sonam. Okay, next time we will sing together. รอบต่อไปเราจะร้องพร้อมกันนะคะ Are you ready? Yes. Okay. One, two, three. What's your name? Please tell me what's your name. What's your name? Please tell me what's your name. My name is. Wow, that's very good. You sang very well. นักเรียนร้องเพลงเก่งมากๆเลยค่ะ And this time we will sing together and put names in the song too. ในรอบนี้เราจะร้องพร้อมๆกัน โดยที่เราจะไม่ลืมใส่ชื่อตัวเองลงไปในเพลงด้วยนะคะ Don't forget and confused. ระวังจะสับสนตอบเป็นชื่อครูนะคะ You must put your own name into it. นักเรียนจะต้องใส่ชื่อตัวเองลงไปนะคะ Well then, let's sing together. One more time. One, two, three.
What's your name? Please tell me what's your name. What's your name? Please tell me what's your name. My name is มณีวรรณสอนนาม Wow, that's awesome. สุดยอดมากๆเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เพลงที่ครูพานักเรียนร้อง ตอนนี้นักเรียนก็คงตอบได้แล้วว่า What's your name? จะต้องตอบว่า My name is ก็ใส่ชื่อตัวเองลงไปนะคะ Now, I would like you to look at the situation one, first day in school. ตอนนี้ครูอยากให้นักเรียนดูที่สถานการณ์ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเป็นวันแรกของการเปิดเรียนนะคะ นักเรียนเห็นอะไรบ้างคะ มีเด็กอยู่สามคนใช่ไหมคะ คนที่หนึ่งชื่อ Scott คนแรกชื่อ Scott นั่นเองค่ะ เรามาดูซิว่า Scott พูดว่าอย่างไรบ้างคะ Scott บอกว่า Hello, I'm Scott. What's your name? Scott บอกว่า สวัสดี ฉันชื่อ Scott คุณชื่ออะไร คนต่อไปเขาชื่อว่า Kate Kate เป็นชื่อของผู้หญิงนะคะ เด็กผู้หญิงก็เลยตอบว่า My name is Kate. ฉันชื่อ Kate แล้วก็เลยถามผู้ชายอีกคนนึงว่า What's your name? ผู้ชายคนสุดท้ายชื่อ Andy Andy เลยตอบว่า My name is Andy. คำถาม What's your name? การตอบยังจำจากเพลงได้ไหมคะ ตอบว่า My name is นั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูรูปแบบของประโยคนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า รูปแบบของประโยคจะมีรูปแบบเต็มและรูปแบบย่อนั่นเองค่ะ What is จะย่อได้ว่า what's I am จะย่อได้ว่า am นั่นเองค่ะ Study the following conversation. ให้นักเรียนศึกษาประโยคสนทนาต่อไปนี้ เราได้เรียนรู้ไปแล้วว่า ประโยคสนทนาในภาษาอังกฤษนั้น สามารถย่อให้สั้นลงได้ โดยวันนี้เราได้เรียนรู้การย่อคำว่า what is ซึ่งจะย่อได้ว่า what's และคำว่า I am ซึ่งจะย่อได้ว่า am นั่นเองค่ะ Now I would like you to look at the following conversation. ตอนนี้ ครูอยากให้นักเรียนดูประโยคสนทนาต่อไปนี้นะคะ You will see three underlined words. นักเรียนจะเห็นว่ามีคำที่ขีดเส้นใต้ไว้สามที่ใช่ไหมคะ ซึ่งคำที่ขีดเส้นใต้คือคำที่อยู่ในรูปแบบย่อนั่นเองค่ะ เราจะไปทบทวนประโยคสนทนากันอีกครั้งนะคะ โดยครั้งนี้ ครูอยากให้นักเรียนฟังแล้วอ่านตามนะคะ Listen and repeat after me. Scott. Hello, I'm Scott. Now your turn. What's your name? Now your turn. Kate. My name is Kate. Now your turn. What's your name? Now your turn. Andy. My name is Andy. Now your turn. Very good. In this part, we review what we have learned. ในช่วงนี้ เราจะมาทบทวนสิ่งที่เราเรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนจำเด็กผู้หญิงในรูปได้ไหมคะ เขาชื่อ Kate นั่นเองค่ะ Listen and repeat after me. My name is Kate. ฉันชื่อเคท What's your name? คุณชื่ออะไร I'm ฉันชื่อ ใส่ชื่อตัวเองลงไปด้วยนะคะ คำถาม What's your name? สามารถตอบได้ว่า My name is หรือ am ก็ได้นั่นเองค่ะ Next one is Andy. คนต่อไปคือ Andy นั่นเองค่ะ Listen and repeat after me. ฟังและออกเสียงตามครูนะคะ My name is Andy. ฉันชื่อ Andy. What's your name? คุณชื่ออะไร Am ใส่ชื่อตัวเองลงไปด้วยนะคะ ฉันชื่ออะไร คำถาม What's your name? การตอบสามารถตอบได้ว่า My name is หรือ am ก็ได้ค่ะ The last one is Scott. คนสุดท้ายคือ Scott นั่นเองค่ะ Listen and repeat after me. My name is Scott. ฉันชื่อ Scott. What's your name? คุณชื่ออะไร Am ใส่ชื่อลงไปค่ะ คำถาม What's your name? คุณชื่ออะไร การตอบเช่นเคยค่ะ สามารถตอบได้ว่า My name is ใส่ชื่อลงไป หรือ am ก็ได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ที่เราได้เรียนการถามชื่อของเพื่อนๆในวันเปิดเทอมวันแรก การถาม ถามได้ว่า What's your name? การตอบสามารถตอบได้สองแบบ ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ What's your name? My name is มณีวัน What's your name? I'm มณีวัน Now you have to put your name in the blank. ตอนนี้ครูอยากให้นักเรียนลองตอบเป็นชื่อตัวเองลงไปในช่องว่างนะคะ โดยครูจะพานักเรียนออกเสียงนะคะ แล้วให้นักเรียนออกเสียงตามเช่นเคยค่ะ Listen and repeat after me. What's your name? My name is. What's your name? I'm. Very good. เก่งมาก ๆ เลยค่ะ Homework มาถึงการบ้านกันนะคะ Write your name and nickname in English. ให้นักเรียนหัดเขียนชื่อ นามสกุล และชื่อเล่นตัวเอง เป็นภาษาอังกฤษนะคะ Thank you for watching. ขอบคุณที่รับชมและตั้งใจเรียนนะคะ See you next video. Goodbye.